สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจาก ตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาแต่ละวันมีขึ้นมีลงขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มีผลกระทบ ราคาตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนได้ตามสาเหตุและปัจจัยของแต่ละพื้นที่ ราคาขายส่งผักวันนี้ ราคาขายส่งพืชผลทางการเกษตรประจำตลาดกลางสินค้าเกษตรวันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ผักกาดขาวลุ่ย ราคาขายส่งวันนี้ 8-10 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้วราคาขายส่งวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อยราคาขายส่งวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายส่งวันนี้ 35-40 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกราคาขายส่งวันนี้ 18-20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายส่งวันนี้ 10-14 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายส่งวันนี้ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายส่งวันนี้ 36-40 บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายส่งวันนี้ 28-30 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายส่งวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียวราคาขายส่งวันนี้ 8-10 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวราคาขายส่งวันนี้ 15-18 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วงราคาขายส่งวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายส่งวันนี้ 10-12 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายส่งวันนี้ 100-120 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชีราคาขายส่งวันนี้ 100-120 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายส่งวันนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายส่งวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายราคาขายส่งวันนี้ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอมราคาขายส่งวันนี้ 30-35 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลีราคาขายส่งวันนี้ 5-6 บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายดอกราคาขายส่งวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายขาวราคาขายส่งวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายเขียวราคาขายส่งวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายส่งวันนี้ 6-10 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายส่งวันนี้ 60-80 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาราคาขายส่งวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายส่งวันนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายส่งวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายส่งวันนี้ 35-40 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายส่งวันนี้ 40-45 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราราคาขายส่งวันนี้ 30-35 บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่าราคาขายส่งวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายส่งวันนี้ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ต้นกระเทียมราคาขายส่งวันนี้ 70-90 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายส่งวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายส่งวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ราคาขายส่งวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ราคาขายส่งวันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายส่งวันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายส่งวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวราคาขายส่งวันนี้ 2 บาท 60 สตางค์ถึง 4 บาท 50 สตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายส่งวันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายส่งวันนี้ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยราคาขายส่งวันนี้ 23 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกราคาขายส่งวันนี้ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบราคาขายส่งวันนี้ 50-55 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายส่งวันนี้ 15-16 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยราคาขายส่งวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายส่งวันนี้ 10-12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วราคาขายส่งวันนี้ 35-45 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้วราคาขายส่งวันนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายส่งวันนี้ 10-12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงยาวราคาขายส่งวันนี้ 20-30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายส่งวันนี้ 14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายส่งวันนี้ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายส่งวันนี้ 14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายส่งวันนี้ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายส่งวันนี้ 16 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศทอแดงราคาขายส่งวันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อราคาขายส่งวันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายส่งวันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายส่งวันนี้ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเชอรี่ราคาขายส่งวันนี้ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกราคาขายส่งวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายส่งวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาราคาขายส่งวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายส่งวันนี้ 7-8 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายส่งวันนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายส่งวันนี้ 12-14 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายส่งวันนี้ 20-30 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายส่งวันนี้ 8-10 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายส่งวันนี้ 18-20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 4-5 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายส่งวันนี้ 6-7 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายส่งวันนี้ 15-20 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายส่งวันนี้ 7-8 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายส่งวันนี้ 12-13 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายส่งวันนี้ 8-9 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 7-8 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 12-14 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอมราคาขายส่งวันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม พริกมันราคาขายส่งวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายส่งวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายส่งวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายส่งวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม พริกสดแดงราคาขายส่งวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวราคาขายส่งวันนี้ 20-22 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงราคาขายส่งวันนี้ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายส่งวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวราคาขายส่งวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายส่งวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวราคาขายส่งวันนี้ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายส่งวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองราคาขายส่งวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายส่งวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายส่งวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายส่งวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงราคาขายส่งวันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียวราคาขายส่งวันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองราคาขายส่งวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านราคาขายส่งวันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายส่งวันนี้ 100 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายส่งวันนี้ 12 ถึง 14 บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียวราคาขายส่งวันนี้ 110 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวราคาขายส่งวันนี้ 12 ถึง 13 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 12 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ราคาขายส่งวันนี้ 250 บาทต่อมัด ผักกระเฉดยอดมัดเล็กราคาขายส่งวันนี้ 14 ถึง 16 บาทต่อมัด มัดละ 1 กรัม สายบัวลอกราคาขายส่งวันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังราคาขายส่งวันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบกราคาขายส่งวันนี้ 8 บาทต่อกรัม มะรุมราคาขายส่งวันนี้ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกูดราคาขายส่งวันนี้ 16 บาทต่อกรัม ผักขจรราคาขายส่งวันนี้ 250 ถึง 300 บาทต่อกิโลกรัม ผักก้านจองราคาขายส่งวันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ดอกแคราคาขายส่งวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลูราคาขายส่งวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ผักติ้วราคาขายส่งวันนี้ 10 บาทต่อกรัม ใบย่านางราคาขายส่งวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักโขมป๊อปอายราคาขายส่งวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีราคาขายส่งวันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางราคาขายส่งวันนี้ 90 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าราคาขายส่งวันนี้ 50 ถึง 55 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาวราคาขายส่งวันนี้ 110 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูราคาขายส่งวันนี้ 36 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดราคาขายส่งวันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมแห้งราคาขายส่งวันนี้ 340 ถึง 360 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองราคาขายส่งวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดกระด้างราคาขายส่งวันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเป๋าฮื้อราคาขายส่งวันนี้ 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาขายส่งผัก ราคาขายส่งพืชผลทางการเกษตรจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ